เย่ เราก็ไปต่อเลยแล้วกัน นี่ทีมด้านหน้า
この試合勝たせてもらう。
ทีมคุณนะ
นั่นสินะคุณ
เทโกคุ
ทีมที่เคยบอกว่ามันเป็นทีมที่แกร่งมากในอดีต
さあ、試合前の準備
ก็โดน แมวไปแล้ว
โดนแมว
อืม
だ。試合開始だ。
โดนแมวไปแล้วนี่เอง
มาดูกัน มาดูกันว่า โซนั้น จะโดนมันยิงยับหรือเราหรือว่าโซจะยิงยับใส่เขา
นั่นสินะต้องลองดู
อืม ดูเพลงสิ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยปล่อยก่อนปล่อยก่อน <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ แต่เมื่อกี้เกือบแล้ว ยิงโคตรไกล
フルパワーシールド。
Full power shield
โอ้
เข้าด้วย
นั่นนี้
ไม่ได้
ไปไหมอ่ะ
ไอ้เมื่อกี้นี้ไม่ได้ตั้งใจยิงด้วยนะเพราะรีบปล่อยก่อน
อืม
เนี่ยเห็นไหมว่าเนี่ยมันจะเข้าหน้าโกอยู่แล้วอะถ้าดูจากเนี่ยย้อนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย คือถ้าไม่ปล่อยก็คือโดนจับบอลแล้วอะ
หัวเลย
แล้วรับไม่ได้ด้วยนะประเด็นอะงงเลย
เออ
เค งงเลยเอาได้ประตูแรกแบบนี้นะทาเวลหนึ่งด้วย เอา มองไม่เห็น สไลด์สองเลย มันฟาวไหมเนี่ย อุ้ย
見せてやろう。
Twin Boost
ファイヤートルネード。
Full power shield เอ๊ะครับ
まあこんなものだ。
帝国学園のキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
よし。
เออ
よし。行くぜ。
เพื่อนมาเนี่ย
สไลด์
行くぞ。
มานี่
キーパー止めた。
เตะบอลด้วย
悪いが一歩も引く気はない。
อุ้ยอุ้ย
โดน
เอาอีกแล้วกู เล่นเล่นอะไรเอ้ยไม่นะโดนแย่ง
行くぜ。
อีจิโนเซ่โดนแย่งแล้วไปนะ
เอาจะส่งบอลตัดบอลได้
อันนี้อะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
両者とも調子が良さそうです。
เอ้ย กดได้อยู่
กด กดได้
はあ。
オリンポスハーモニー。
เออดูนี่สิ
เดี๋ยว
ทำไมมันสว่างจังเลยอ่ะกูไปละ
ช่วย ฉันเกลียดได้ไหมคำบรรยายของพี่
เออดูนี่สิ
อันโดนแย่งหมดนี่อ่ะ
กูโดนแย่งบอลอีกแล้ว
โซ่
ไม่ให้หรอกนะ คิดจะสู้กับฮันเตอร์เน็ตงั้นเหรอฮันเตอร์เน็ตโต
まさに鉄壁のディフェンス。
อืม
なんとかなる。
行くぞ。
ไปเลยท่านี้
อีกแล้วเนี่ย
強烈な必殺シュート。
Power Shield เอ๊
突き放した。
これが俺たちの力だ。
Power Shield
帝国学園のキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
มันมีแต่งเป็นนโมนะ
เดี๋ยวท่าภาษาแน่เลย
เออ
เออ
ระวังนะ
ใช่ น้ำ
一方的な試合になってきました。
ปล่อยเลยแล้วกัน Maximum Fire
なんというシュートだ。
ウルパワーシールド。
ชึบ อะเฮือ โกเหนื่อยแล้ว
決まったな。
ก็ไปแกล้งโกเขาว่า
試合再開です。
เราต้องแบบไม่แบบยิงน้อยๆหน่อยใช่ไหม
ประชด
เอ๊ะกำ เฮ้ยได้ไงขออีกรอบนึงอย่าขอร้องอย่าขอร้องโอ้ยนั่นไง
แต่ทำไมไม่ได้แต่งงาน
เออนะยังไม่ได้แต่งงานกันเลย
แย่เลยพวกนี้
วันนี้ อย่างเงี้ยนะท่าเลี้ยงบอลสู้ทางเทนบาไม่โดนหรอก พายุหมุน
เดี๋ยว
ฮี
อี
อี
ต้องเป็นผีไหมอ่ะ
เอา อ่ะอีกรอบหนึ่ง กลางสนามเลยแล้วกันนะ
一方的な試合になってきました。
เอนโดกูอยู่ไหนเนี่ย โอเค
พยายาม
คิดยังไงเอาโกมายิงไง อ๋อลืมไป
ก็ตีดีนี่
決まった。これは圧倒的だ。
決まったね。
帝国学園のキックオフで試合再開です。
เอาโกมายิง ฝั่งนั้นยังไม่ได้ยิงเลย
เนี่ยดูคนเราอ่ะแก
เราน่าจะปล่อยให้ยิงบ้างดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีการใจอ่อนนี่มันรู้สึกโคตรจะชูเลยนะโซ
อันนี้ท่าอะไรเนี่ย
เพนกวินจักรพรรดิ
อ๋อ เพนกวิน อีจิโก้ เพนกวินจากวันที่หนึ่ง
อย่าบูลลี่
เอาเฮ้ย รับได้ไหม
เหมือนช่วยทำให้แบบว่าโกรับได้ง่ายขึ้น
งั้นลองใช้ท่าหนึ่งดูสิเมื่อกี้มันท่าเวล3เลยไง
ใจเย็น อย่างนั้นเลยเหรอ มันรู้สึกกำลังดูถูก
ตบได้ด้วย
เออจริง
止めた。
รู้สึกปวดหัว
ฮันเตอร์เนฟมันเวล3ไงแล้วไอ้ท่าไอ้เพนกวินจักรวรรดิเนี่ยมันก็เวล3เหมือนกันมันเลยคิดว่าน่าจะหักล้างกันเยอะอยู่
อันนั้นก็บวกเนี่ยเจอบวกกับลบไง
เดี๋ยวท่าอะไรวะ อ๋อ โดนยิงคิดว่าเริ่มโดนยิงแล้วล่ะ
สนใจที่โซ ทำมัน <laughs> แบบเหมือนทำมันอ่อนให้อย่างนั้น
เออมันก็คล้ายๆนะ
เหมือนคงแบบเกรี้ยวกราดนะ ว่าไงนะ
เกี่ยวกันแล้วพวกนายอุ้ยปล่อยเลย แฮ่
決まったな。帝国学園のキックオフで試合再開です。
ท่าภาษานะเพนกวินจักรพรรดิแน่ๆ
さあロスタイムに入りました。
เอามาแล้วนะ
見せてやろう。
เพนกวินจักรพรรดิที่2โกเทเพนกวิน โก ต้องหนักหน่อย เจอท่านี้
ตอนนี้บ้อง
บ้อง
อืม
อี เออ
いい気になんなよ。
เออหมดพอดี6ประตูต่อ0เดี๋ยวดูเอนโดแป๊บ โอ้โห เหนื่อยเลยอะ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวแล้วกัน อ่ะ แต่ยังเอาเอนโดไว้อยู่ก็ ไม่เอาใครออกดีวะเนี่ย นั่นสินะ อ่ะเอาไปก่อนแล้วกัน <laughs> นี้เปลี่ยนตำแหน่งหน่อย
さあ後半戦始まりました。
คราวนี้โดเป็นกองหลังแล้ว เอาเลยแล้วกัน เอ้ยชุดเชงได้ยิงต่อ ยิงแบบต่อเนื่อง
なんとシュートチェインです。
残念だったな。
帝国学園のキックオフで試合再開です。
ชึบ
任せろ。今だ。
โอ้ เต็มเต็ม
キラースライド
ขี่เลอร์สไลโด
鉄壁のディフェンス。
行くぞ。
อ่ะจริงดิ
อืม
ยิงเกินครึ่งสนามอ่ะอันเนี้ย
強烈な必殺シュート。
นั่นไงแล้วมีกำแพงกั้นด้วย
アトランティス
รับได้โอเค เจออะไรติวอลไป ไฟเออร์ทอร์เนโด
なんというシュートだ。
คือเข้า
ハットトリックだ。帝国学園のキックオフで試合再開です。
ว้าว
行くぞ。
行くぞ。
一方的な試合になってきました。
ยิงเร็วด้วยนะ โอ้หนึ่งใกล้ด้วย ช็อตโต เอาเลย รับไม่ได้ อาชานี้ รับได้โอเค
貧弱だぜ。
โอ้โห
一方的な試合になってきました。
จะไปยังไงเนี่ย เอากดผิด
任せろ。
โอ้โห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 
行きます。
大丈夫、
อ่ะ
守りきれる。行くぞ。
一方的な試合になってきました。
อ่ะได้อยู่ ไม่ได้แล้ว
เออ
คีเลอร์สไลด์
キラースライド。
ここは止めた。
行くぞ。行くぜ。任せろ。
ตรงนี้ประสานได้
俺たちのサッカーを
เยอะชิบหายคน เฮ้อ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 อีกคนนึงอยู่ไหน
一方的な試合になってきました。
ไหนเมื่อกี้
นี่ไง เพกาซัส เพิ่งเห็นหน้าสาม ไอ้รับได้ด้วย
ไหน
บีสแฟง มารับได้อันจัง
ในนี้
เห็นใช้ท่าสองมานานเพิ่งไปใช้ท่าสามตอนหลัง เออ
เขาคงไม่ยอมปล่อยให้พี่ได้ทำต่อไปแล้ว
นั่นสินะโอ้ว้า
させるか。
กวนจี <laughs> จะเตะใส่หน้ากูอยู่แล้ว
โอ้
ท่าสอง เข้าอยู่ดิ
ความรู้สึกคือเหมือนบูลลี่ฝั่งแบบทีมมันมากอะโคตรเก่ง
試合再開です。さあ追いつけるか。
เออเหรอ ขี่เลอสไลด์ตัว หมดเลยทีนี้เอ้าเกวนจิแย่มาง่ายงี้เลยนะ
ไงนี่เลยนะ
ว้าวไอ้โดดหลบได้
แล้วไปใกล้เหรอ
เออวิ่งใกล้เกิน เอาจริงดิ เฮ้ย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 นี่กายยิงธรรมดาเหรอ โอเค เห็นมีคนอยู่ใกล้ๆเอา มานี่
後半終了もこのまま終わってしまうのでしょうか。
ถึง
ดึงเลย ว้าว
ไปชาร์จแล้วก็โดนแย่งต่อนะ อยู่เพิ่งไม่ได้ขาดคำเลย
จริง
โซ่
อะไรของพี่เนี่ย
เอาอย่างไกล ชินสเกะ
รับไม่ได้นะ แจเทวะนะ
เดี๋ยวทำอะไรว่าล่ะ
เดี๋ยวเราใช้ได้เหรอ
ใส่อะไรว่าล่ะ
เอ๊ะจำไม่ได้ว่าในเรื่องใช้ได้นะ
ไม่พี่ใส่ค่ะถือว่าให้ชินสเกะละ
มันเป็นท่านี้อ่ะพี่ไม่รู้
เอา what the fuck
มันเป็นท่านี้อ่ะพี่ไม่รู้อ่ะเอ้ากูโดนแย่ง
ตูม
อ้าวฟาว
ここからはロスタイムです。
จะหมดเวลาอยู่แล้วเฮ้ย
行くぞ行くぜ。
แย่งบอลได้ อ่ะสักหน่อยแล้วกันก็อย่าเพิ่งหมดเวลานะขอร้องละ ขอสักทีนึง เอนโดอยู่ไม่ไกลหรอกเอนโดไม่ได้ <laughs> จะหมดเวลาก่อน
見事な勝利です。素晴らしい熱戦でした。実況は角間啓太でお送りしました。
นะ
ไม่นะ ทางฝั่งทีมนั้นมีตัวละครไหนอยากได้เลยวะเนี่ยอันจังอะ
อืม นั่นสินะ
เดี๋ยวลองไปดูก่อนแล้วกัน ชนะแล้วเย่ เดี๋ยวลองเดินไปดูก่อน นี้อะไรเอ่ย สุ่มของอ่ะอาจังเอาไงดีกดเลยตอนไหนดี
เอาเลย
อี ได้แล้วเนี่ย ไม่รู้อะแปลไม่ออกข้าวปั้นแล้วก็น้ำ อันนี้อะไรเอ่ย
ข้าวแมว
อันนี้
僕のスピードについてこれます？
อ๋อแข่งอันนี้เหรอเอาสิมา
<laughs>
ก็แต่มันแข่งไงวะ คลิกใช่ไหมเนี่ย แต่อย่าวิ่งเยอะจน stamina หมดสินะโอเค วิ่งน้ำวิ่งน้ำวิ่งน้ำอยู่แต่ stamina ก็จะหมดวิ่ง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  ไม่นะมันตามมาแล้ว ไม่ฉันต้องชนะฉันต้องชนะ
จะได้เหรอ
โอเค
すごいよ。
เย่
อืม
ตื้อตื้อตื้อชนะเย่ แล้วต่อไปนี่อะไรเอ่ย อืม สุ่มค่าสถานะงั้นเหรอ อ่ะไม่ได้ไหมโอเค อืมทีมอะไร อ๋อทีมนี้เหรอ
อ๋อ ทีนี้เลย ไปเลยก็ได้นะ
เอาเลยเหรอกำลังจะไปดูเลยว่า เดี๋ยวมีตัวไหนที่อยากจะซื้อไหม เดี๋ยวลองไปดูก่อนแป๊บนึงนะ นี่ไงแต่ตรงนี้
อืม
มีสองคนแล้วเนี่ย <laughs> คิโดเนี่ย
อืมอืม สองเวอร์ชันไง
ไม่รู้อันไหนดีกว่ากันด้วยนะเพราะรู้สึกมันเหมือนกันเลย แค่ผ้าคลุมแดงกับผ้าคลุมน้ำเงินเอง
อืม อืม
อันนี้เพนกวินจักรวรรดิที่หนึ่งอ่ะคิดว่าไง
ซื้อไว้ก่อนก็ได้นะ
ซื้อไปก่อนแล้วกัน
จริงๆไงก็จะซื้อทุกตัวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็จริงแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้มีตัวที่สนใจมาก อ่ะ ซื้อมาตัวเดียว
ยังไม่ต้องทำอะไร <laughs> ยังไม่ต้องเปลี่ยน
ยังไม่ต้องเปลี่ยนด้วยโอเค นั่นน่ะใช้ท่าได้แล้วด้วยมีโอกาสเห็นอยู่นะเดี๋ยวจะแย่งกันไปแย่งกันมาทำไมโอ้ยโอ้โหจะเอาไว้ได้เลยใช่ไหม
เออ แบบนี้
อ๋อไอ้ท่านี้
เออเวลาสวรรค์
โอ้โหมันเอาใจจริงว่ะ
เดี๋ยวว่า ใช่